ซอยแบบลูกเต๋า ใส่สดๆเลยครับ เอ้ยน้ำแดงเลยครับเนี่ยเบิ่งครับเอาแบบสดมื้อนี้ อยากสดอยากสด ซิมเบิ่งก่อน อืม เป๊ะ
เฮ็ดอิหยัง
ฝนเมียดเห็นอยู่บ่ฝนเมียดเนี่ย <laughs>
บ่ มันเป็นตาย้านแท้ฝนมีดเฮ็ดอิหยังล่ะนั่น
โอ้ยได้เนื้องามๆมาเบิ่งติล่ะ โอ้ยฝูงบินต่ำเนื้องามๆสิมาซอย ซึ่งซอยจุเทิงลาบสู่พี่น้องกินมื้อเนี่ย เบิ่ง
มีหยังแหน่ล่ะนี่
โอ้ยคันเทน่า สามสิบกีบ
ตับหวาน
ตับหวาน นี่ตอนใหญ่ๆมาซอยเนื้อเนื้อสดคักอีหลีมื้อเนี่ย
เอาเบิ่งค่ะพี่น้อง
มา พาเห็นเลยนี่ขาดบ่ได้ดีพกมื้อเนี่ยดีพก
หูลั่นอยู่บ่
ขมอำลำขมจนหูลันแก่ๆกับมื้อนี่ล่ะ นี่สดๆแดงๆ <laughs> มาเป็นถุงเลยมื้อนี้
น้ำแดง
อ่าน้ำแดงน้ำแดง โอ้ยลมก็แห้งแห้ง โต๊ะก็โยกเยก
นั่งอยู่ข้างเถียงนาค่ะพี่น้องมื้อ
<laughs> อ่ะ ซอยซะก่อน ซอยลาบซอยลาบ
บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมเทิงจุเทิงลาบอ่ะ อันดับแรกเขาก็ตีตับซะก่อน อีหยังคือตีตับเตี่ย แบ่งเนื้อให้มันเป็นตอน <laughs> เขาเอิ้นตีตับ เนี่ยครับ ตีตับตีตับ
เอาตีเบิ่ง
อ่าเนี่ย ตีตับ แบ่งมันออกเป็นส่วนเวลาเราซอยลาบนี่มันจังซอยง่ายนะ นี่แหละเขาเอิ้นตีตับ ตีตับซะก่อน เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนำเลยมื้อนี้เอาแบบสดๆ
แต่ละคำเนาะ
บรรยากาศลมหนาว มาฝากมาต้อน เทิงลาบเทิงจุละมื้อนี้ เนื้อเพิ่นก็งามงามได้มาแตะ เคียงเนื้อเจเปิ้น ซอยเลยบัด
เขียงเนื้อเจเปิ้นอยู่หม้องใด
อยู่หน้าพระใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญ บ่าวเช่น ซอยตอนซี่ใหญ่แน่เด้อครับพี่น้อง เวลาหย่ำมันจัง ปุดปุดดี โอ้ โต๊ะมันสูงจังหน่อย <laughs> ซอยยากครับ อ่ะเอาแบบนี้ล่ะ นี่ ซอยไปเลยพี่น้องมัก ตอนซ้ำใดก็ซอยเอา เอามาลงไว้หม้อ มือกล้องสมัครเล่นเด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่ทันเป็นมืออาชีพอยู่ กล้องอาจสิวืบวาบจักหน่อยมื้อนี้ แม่น้องลูกกี้เพิ่นถ่ายให้ ซอยบางบาง ตอนใหญ่ๆบางบางนี่ก็ได้ครับ หรือว่าลางหม้องนี่เขาเจ้าซอยแล้วก็เอาไปฟัก ฟักลาบว่าซั้นเพิ่นว่า แต่ว่าบ้านบ่าวเชนนี่ก็ส่วนมากสิซอยเป็นตอนแล้วก็ก้อยเอาโลดครับพี่น้อง
เสียงอิหยังคึมคำคึมคำ
<laughs> เสียงลมเสียงลม
เสียงลมพัดสังกะสี
เออ พัดสังกะสี โอ้ เนื้อเหนียวครับ
อืม
ฟัง
มาหั่นตอนใหญ่แท้
ฮ้วย เต็มปากเต็มคำ ยำปุดปุดดีคือหยังนี่ ยำ เฮ็ดน้อยหลายมันก็บ่ได้ยำเพิ่นว่า ซอยตัดลายซอยเนื้อ แต่ว่านี่จักแม่นตัดหรือบ่ล่ะ มาเป็นก้อนแบบนี้ก็จัดโลดครับนี่ตัดลายอยู่ เฮ็ดเบิดโลดเดะนี่ เนื้อโลหนึ่ง กินนำอยู่บ่
เอาโลด
<laughs> แม่น้องลูกกี้เพิ่นอั่นกินอยู่เดะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกินได้บ่หลาย เพิ่นก็มาหัดกินอยู่นำ อยู่นำบ่าวเชนนี่ล่ะ แต่กี้บ่กินแม่นบ่
บ่ บ่มักกินดิบ
อยู่บ้านก็บ่ค่อยพากิน
อยู่บ้านเพิ่นก็กิน แต่ว่าก็กินแต่สุก
แม่นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้พากินมาแบบ
เพิ่นบ่เฮ็ดดิบจักเทื่อ
คือบ่าวเชนเนาะ อ้ายนี่ฮ้วย พ่อแม่พากินมาแต่น้อยพู้นเดะ
กินดิบเพิ่นก็ด่าโลดยาย
ว่า
เพิ่นบ่ให้กิน
อันนี้ซอยใบจุจักหน่อย
จุคือเฮ็ดตอนน้อยแท้บาด
ซอยลูกเต๋า
บ่มีแจ่วเพิ่นก็กินได้เด้อพี่น้อง โอ้ย ความสามารถ
อืม ซอยแบบลูกเต๋า แจ่วเอาลงนำก้นก็ได้อะ ว่าแต่เนื้อมันสด อืม แซ่บ แดงใจวายนี่ล่ะเพิ่นว่าแดงใจวาย
อันสั่นสั่นนี่บ่แม่นมือกล้องสั่นเด้อค่ะ โต๊ะ
โต๊ะหรือมือบ่าวเชนแหล้ว <laughs> โต๊ะสั่นแม่นบ่
อืม
มันเป็นแนวไหนจับมีดก็สูงโต๊ะก็สูง ก็เลยเอา
หันมือเจ้าของใส่บ่ท่าเด้อ
เอาเลย นี่ ซอยจุอันนี้ลาบ พาพี่น้องลาบสดๆเลยมื้อนี้อันนี้จุเด้อนี่ ตอนหน่อยจักหน่อยเอ้า เป็นตาได้ลาบบ่ล่ะติ
เอ็มก่อนเด้
บ่อนสิเบิดก่อนบ่ อันนี้ก็เป็นตาถือก
เอาใส่นี่ตะกร้าผักไว้
ไว้ใส่ เออที่ผักก็มาเป็นตะกร้าพุ่นพี่น้อง
ผักมาเป็นตะกร้า เพิ่นมักกินผัก
อืม ใส่ไปเลยข้างในใส่น้ำ จังแซ่บ เอาเอาไว้จุน้ำเนี่ย อืม
คือบ่เอาไว้พันตับ
ซอย บ่พันดอก ยำใส่กันโลด อืม ตอนใหญ่ๆโคโลเคเลโอ้ตัวนี้สุดยอด
เอิ้นว่าอิหยังเกาะ
ความแซ่บเด้อครับเนี่ย คันเทน่า นี่หม่องสันมันเนี่ย นี่ละหม่องแซ่บมันเนี่ยนี่เบิ่งใกล้ๆนี่ นี่หม่องแซ่บมัน
แต่ว่าหั้นยำยาก
หม่องคันคู่นี่แม่นแต่ว่าหยาบเด้นี่ อืมบ่ได้ธรรมดาเด้
ยำเบิ่ง อืม
อืม หวานยำบักฝรั่งเว้ย <laughs> มื้อนี้บ่ได้เสือมาเด้อครับพี่น้อง เนื้อเสือเบิด ไปบ่ทัน
เพิ่นขายดีคักเนาะ
ขายดีแฮง ขอบคุณ เอฟ ซี บ่าวเชนเด้อที่ไปอุดหนุนเพิ่น เพิ่นว่า เอฟ ซี ไปอุดหนุนหลายเด้อครับพี่น้องมาจาก ช่องบ่าวเชนว่าซั่น อยากได้หยังก็ขอเอาเด้อพี่น้องคันว่ามาจากช่องบ่าวเชนอยากได้แจ่วได้หยังก็ขอนำเพิ่นนั่นละ คุยกันได้ครับ เจ้าของร้านเพิ่นใจดีนะครับ เอาอันนี้เอาไว้ จุ จุอยู่บ่ตับหวานเอา เอาไว้จักหน่อย สองตอนซอยใส่ลาบ ใส่ลาบน้ำ อืม มาพาปรุงลาบบัด นี่ เอาไว้นี่ก่อน สิซอยผัก ซอยผักไว้ก่อน
ซอยใบบักนาวก่อน
เออนี่เด้ มา ซอยผักก่อนครับพี่น้อง ใบบักนาวซะก่อนบ่าวเช่นใส่ใบบักนาวพร้อมเด้ครับ ขาดบ่ได้เลยครับนี่สี่ใบ โอ้บ่แม่นสี่ใบ
ใบบักนาว
<laughs> ใบบักนาว อืม ซอยใบบักนาวซะก่อน
ซอยถี่ถี่
ซอยถี่ๆแต่ว่ามันโต๊ะมันสูง มันก็ได้ยื้อใส่คนก็แฮ่งผู้น้อยผู้เตี้ย
อย่าว่าผู้น้อยเถาะเว้ย
<laughs> เอานี่ ใบบักนาว
ผักมีหยังแหน่
ผักหอม ผักหอมนี่บ่าวเชนสิใส่อั่น ใส่ต้นหอม ต้นหอมกับอั่นหอมเปรย์ก็พอเด้อครับพี่น้อง
สะระแหน่ล่ะบ่ใส่
สะระแหน่เอาไว้ใส่ตอนคนแล้วเอาไว้ใส่หน้ามัน
เป็นหยังคือใส่ตอนคน
มันแหล่มือกล้องก็ยับดู๋อีหลีครับพี่น้อง
เจ็บหัวเข่าก้อนหิน
มือกล้องสมัครเล่น นี่ สะระแหน่เอาไว้ใส่ตอนเราลาบแล้ว เนื้อมันจั่งสิบ่เปลี่ยนสี สีมันจั่งสิบ่แหล่ แต่ว่าแล้วแต่สูตรไผสูตรมันล่ะวะ บ่าวเชนหั้นว่ามันแหล่ ก็เลยสิเอาไว้ถ้าใส่อันนี้ เอาโคโลเคเลโลด ยำคือเก่าหั้นล่ะ แล้ว ชีหอมนี่บ่ใส่ บ่มัก <laughs> บ่มักใส่ มันสิออกเป็นอีกกลิ่นหนึ่งถ้าเราใส่ชีหอมนะครับ ใส่สองอย่างนี่ครับ สามกับใบบักนาว สี่กับใส่บี นี่แหละครับ สี่อย่างสี่ใบที่บ่าวเชนใส่นะครับ ใส่ลาบ มีต้นหอม สี่ใบมีหยังแหน่ที่ต้นหอม หอมเปรย์ ใบบักนาว แล้วก็บี <laughs> สี่กับใบนี่ล่ะ สี่ใบใส่บี เอาปรุงลาบได้บัด สิปรุงลาบได้ครับพี่น้อง ขาดบ่ได้คือน้ำเพี้ย น้ำเพี้ยต้มสุกแล้วนะครับพี่น้อง บ่ได้แช่มื้อนี้คือใส่สดๆแล้วก็ลาบเลย น้ำเพี้ยเอาลงเฮ็ดแจ่วนำ เอาใส่ถ้วยไปนำพี่ เฮ็ดแจ่ว เอ้า เฮ็ดบ่หลายดอกมื้อนี้
แจ่วน้อยถ้วย
อ่า ถ้วยน้อย ใส่น้ำเพี้ยก็พอประมาณแล้วแต่ไผมัก ใส่แล้วแล้วก็รัดถุงไว้ <laughs> ถ้าเฮ็ดเอาเก็บไว้ในตู้เย็นนี่บ่เสียครับพี่น้องเนี่ย ยามเราอยากยามใดก็ออกมาเฮ็ด พริกป่น
หลับตาเด้อ
หลับตาไปเด้อมือกล้อง ใส่พริกป่น บ่าวเชนสิใส่ประมาณช้อนหนึ่ง เพื่อกัดพริกนำ เอาลงแจ่วพร้อมนี่ เอ้า เทื่อเดียวไปเลย มันจั่งได้เฮ็ดไปพร้อมกันเลย เทิงแจ่วเทิงอั่นลาบ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วสองช้อน นี่ เอาลงแจ่วนำ ช้อนหนึ่ง มันบ่หลาย
พริกคือเป็นตาเผ็ดแท้
เผ็ดเดะพริกตำเอง
เด้อ
น้ำปลา นี่ครับน้ำปลาบ่ได้เอาเกลือมานำครับแต่ว่าใส่น้ำปลานี่ก็คักแล้วอ่ะใส่แจ่วนำ พร้อมกันไปเลย สุดท้ายก็ ผงนัว
ขาดบ่ได้เนาะ
ผงนัว อ่า อ่าใส่ไปเลยบ่าวเชนลาบหลายเด้อครับพี่น้อง ลาบหลายก็เลยใส่หลาย ใส่แจ่วนำ ฟังเสียงลมไปพร้อมบัด <laughs> โอ้เสียงลมตีสังกะสี นี่ครับขาดบ่ได้ สี่ใบ ใส่บี <laughs> ดีสดดีแท้ต้องดีพกนะครับ เหนียวตุยตุย ใส่ไปเลยอุ้ยนี่ครับ เบิ่งพี่อุ้ย เหนียว
เหนียวตุ้ยเลย
เอาแบบขมจนหูลั่นแกะๆเบิ่งกันนะอุ้ย ใส่แจ่วนำ กินบ่ได้เลยนี่
กินบ่ได้ว่าซั้นผักเทบ่อยู่บ่เซา
ใส่หลายๆก็ มันเลยหูลั่นแกะๆพุ่นเนี่ย เอาใส่ถุงไว้กอดไว้คือเก่าละครับกินได้อีก คนซะก่อนนะครับ คนให้เข้าเครื่อง นี่ เบิ่ง เบิ่งโอ้ย คือสิกินเบิด
หอม
หอมบ่
อืม
อยากนำบ่บาด เอาคนเข้ากันแล้วครับพี่น้อง นี่ ใส่เลือด นะครับ
เอาแบบแห้งแห้งจั่งซี้บ่ได้บ่
ฮะบ่บ่มักมักแบบสดรอยเลือด รอยน้ำแดง <laughs> ใส่สดๆเลยครับ
ป๊า
เอ้ยน้ำแดงเลยครับเนี่ยเบิ่งครับเอาแบบสดมื้อนี้
ด
อยากสดอยากสด
จึ่งคืน
ของแท้แน่นอน <laughs> คน
โคเลโคเลให้เข้ากัน
โคเล อีกจักหน่อยครับ นี่ ซิม นะครับคันได้รสชาติแล้วก็ใส่ผักก็แล้ว ซิม ซิมเบิ่งก่อน อืม เป๊ะ
คือสิเป๊ะคักแท้
เป๊ะอีหลี ผักกะเหี่ยลงพุ่น <laughs>
พี่กองเอเหล่อยู่
โอ้ ใส่ผักลงไปนี่แหละครับ แบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง ใส่ผักลงไป
เอาเบิ่ง
ใส่หยังบั่น
ก็ครบแล้วตั่ว
ใส่เอียง ขาดได้บั่น
ใส่จาน
ลืมจาน <laughs> เอา เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเชนไปเอาจานก่อน เดี๋ยวสิจัดจานมากินสู้พี่นสู้น้องนะครับ กินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับก้อยรอยเลือด สูตรบ่าวเชนประมาณนี้เป๊ะแล้วครับบ่ต้องปรุงอีก เอาซิมให้เบิ่งจะคำ
ลอง
อืม
กินก่อนซะเนาะ
อืม คักหลาย ติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ